ต้น ขายดักค่ะกลับไปขายทองก่อน
อืมได้แตงมาถุงหนึ่งสิบห้าบาท
ใช่ เออ
กับสองแผนแล้วเหรอใช่เหรอ
นั่น ธรรมดาไปขายตลาดก็ยากไปอันนี้
ไปขุดเงินที่ฝังดินไว้เกือบแสนเก้าแล้วเหรอ
โอ้ย ใครจะอยากไปขายตลาดวะ
ขาดอีกหมื่นเดียวเอาอะไรใส่มา เออให้มันครบตัวเลขกลมๆนะ
บ่ดาดก็ตั้งทองปลอมบ่ดาดก็ได้
บนกระดาษดัง เพลงไง
เออแม่น้ำหนึ่งก็ไม่จุดธูปใช่ไหมงวดนี้
โอ้จุดมากี่
อืม
กี่ทูบแล้วสอง
สีมันสวยสีแปดสีอะไรจิตปัก
สองสามทูบแล้วมั้งตั้งแต่นู่นน่ะวัน
เป็นไงอย่างยีรถเขาคือเข้มให้อยู่บ่
เต็มหน้าเลยนะเนี่ยถ่ายเป็นเหงื่อเต็มหน้าเลยอะ
อืม
ซื้อบอลราคาต้นละเป็นแสนกว่าเคยซื้อแต่สวนละแสนมาเจอต้นละแสนกว่าเนี่ยเหงื่อเต็มหน้าเลย
บอกเข้มจังหน่วย
มา
สี่หน่วย
มือสั่น
โอ้โหสี่หน่วยกันคิดหน่วยละเหรียญหน่วยละสามโลสี่โลเอาหน่วยละสี่โล
เสียงสั่นด้วยมือสั่นหน้าสั่น
คิดอะไรลูกละเจ็ดแปดร้อย
สิบ
บอกแล้วคิดงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
สิบสองโล สิบสองโล
นี่แหละยายพินตัวจริงเสียงจริงอะ
ตีละร้อยละเจ็ดสิบปวนเกือบสามพันตัวนะสองพันตัวค่าเข้มใช่ไหมอามค่าเข้มเกือบสอง
นั่นแหละ
ไอ้สองพัน
กำไรนี่หายไปจน
อย่ายืน
มันบ่ได้กำไร
ขนาดไหน
เสียงสั่นเสียงสั่น
เลยที เอ้าเข้มสิบโลมันกับเอาตีไปพันเจ็ดอะ
นาไล่นึงเลยนะเนี่ยช้างน้อย
อืม
สามร้อยสี่สิบอีกกับสองพันสี่สิบบาทแหละครับมันเป็นเจ้าของสวนขายเนี่ยโอ้ยยาก
ก็เขามีเงินความจริงไม่ได้ขนส่งเนี่ยน่าจะลดให้ยายพินมั่งนะเนี่ย เนี่ยเออที่เขาน่ะไปส่งตั้งไกลค่าน้ำมันค่าอะไรอีก
ได้อะไรมากินแม่
แม่บ่ได้ซื้อ
เนี่ย
บอในมือน่ะถือหยังมา
ซื้อขนมว่าสิกินซื้อสองแพ็คเอาหมกแตงแม่ซื้อไว้อยู่ในตู้
อืม เออไปจะได้
ไปเอาอันนั้นไปเฮือนซอซอมาให้กิน
สิบบาทเดี๋ยวบอกเขาขายสิบบาทมัน
ปรุงที่อืม
เอาอยู่ไหมอามโอ้อามกินไม่ได้หรอก
อืม
อามหาหมอเด้อ
วันนี้ซื้อของใหญ่เลยช้าง
อืม ลุงเอกไม่พาไปยากอะไรไม่ไม่ไปหรอก
อืม
อืมเขานั่งรถด้วยกันไม่ได้
เป็นช้าง
เดี๋ยวอามติดเชื้อโควิด
โอ้โห
เติมตังค์นะลูกพี่
เอาไปเลยหลังบ้าน
ติดโควิดก็
แล้วไปเอามาจากที่ไหน
ไปหาลุงเอกไปหาย่ามาแล้วนี่
แหล่งแล้วไปเอา
อืมเราระวังทุกคนเลยโดยเฉพาะคนไอเอาดัดว่าถ้าไอปุ๊บอยู่สระบุรีไม่มีพลาดเลย
เออก็
อืมอือหือ
อือหือ
ไปเด้ออามเร็ว
เออ
น้องหมอ
เอาดัดเนี่ยถ้าเจออย่างนี้สระบุรีไม่มีพลาดเลย
บอก
อืม
อืมเอาดัดบอกมาแล้ว
เอออาจจะพลาดก็ได้นะ
มันดูพ่อบอย
แมน
ไปไหน
ครับ
ไปทางไหน
ไปธนาคารไทยพาณิชย์เฮ็ดความที่ก่อน
มันบุคคอเบอร์เข้าไป
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าหนึ่งแปด
รถได้บาทครับ
สามศูนย์เจ็ด
รถได้บาทอะไร
หนึ่งร้อยเติมมาเก้ามันหนักอืมพัดยี่สิบบาทบ่ฮอด
สี่ร้อยบาทครับรถที่นำมานะยังเอาบ่ได้แล้วมั้ง